Z-TV.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาแล้วฮะ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu นะครับวันนี้ครับจะพามาเที่ยวที่จังหวัดนครปฐมนะครับกับที่พักที่เขาบอกว่าสงบร่มรื่นใกล้ชิดธรรมชาติบรรยากาศดีด้วยครับเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูข้างในฮะ ที่นี่แหละฮะคุณผู้ชมครับ Kram Farmstay นะครับที่บอกครับเป็นที่พักที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะฮะไม่ใหญ่มากขนาดเล็กแต่ว่าโดดเด่นด้วยธรรมชาติรอบล้อมเลยนะครับแล้วก็ติดกับทะเลสาบขนาดใหญ่ครับใครอยากได้บรรยากาศแบบคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะกับชิลๆแบบนี้แนะนำครับอ่ะมาดูพร้อมกันครับ ห้องพักที่นี่ไม่เยอะครับ12ห้องนะครับใครที่ต้องการความสงบอยากจะมาชาร์จแบตช่วงวันหยุดก็แนะนำครับสวยๆครับเดี๋ยวเราไปดูกันฮะไป ห้องพักมี2แบบให้เลือกนะครับมีชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนครับเดี๋ยวมาดูข้างล่างก่อนฮะตามมาเลยครับ ว้าวโปร่งโล่งสบายดูเรียบง่ายดีนะครับแต่ไฮไลท์ของชั้นล่างก็คือตรงนี้ฮะจะมีเป็นระเบียงยื่นออกไปตรงทะเลสาบรับวิวเต็มๆฮะลมนี่เย็นพัดสบายมากเลยครับ ไปดูแบบชั้นบนกันฮะ ว้าวนี่เลยครับที่แตกต่างจากชั้นล่างก็จะมีอ่างจังคุชี่ตรงระเบียงมองเห็น take view เป็นทะเลสาบอย่างเงี้ยนะฮะนั่งแช่จังคุชี่ไปด้วยมองบรรยากาศไปด้วยส่วนข้างในฮะการตกแต่งคล้ายๆกันนะครับเรียบง่ายดูดีฮะโทนสีออกเข้มๆเน้นสไตล์ loft ครับ นี่ในส่วนของร้านอาหารนั่นเองครับบรรยากาศแบบดูร่มรื่นมากๆนะครับคนนอกก็สามารถเข้ามาทานอาหารได้เน้นวัตถุดิบแบบพรีเมียมเลยนะครับส่วนคนที่พักอยู่ในนี้แน่นอนครับมานั่งชิลสั่งอาหารทานได้เลยครับ กิจกรรมที่นี่ก็มีให้ทำเยอะนะฮะตกปลาก็ได้ฮะปั่นจักรยานก็ชิลๆเลยพายเรือก็มีนะครับหรือว่าจะถีบเรือเป็ดแบบขำๆชิลๆก็มีด้วยครับ มีจักรยานบริการด้วยครับอันนี้ปั่นฟรีเลยนะครับจะปั่นออกกำลังกายชิลๆแถวนี้ก็ได้หรือว่าจะปั่นไปบริเวณที่พักก็ได้ครับแล้วแต่เลย มีแปลงผักด้วยนะครับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เขาจัดเอาไว้ให้คนที่มาพักนะครับสามารถที่จะมาเก็บผักสวนครัวต่างๆแล้วก็ไปทำอาหารเองได้ด้วยครับ ต้องบอกว่าที่นี่ครบวงจรจริงๆฮะเหมาะกับครอบครัวแล้วก็หมู่คณะนะครับบรรยากาศดีสุดๆ กิจกรรมต่างๆ ก็เยอะแยะมากมายนะครับยังไงก็มีเวลาเรามาเที่ยวดูที่นี่นะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วฮะกับ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนครับผมเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก